สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิลจะมาเปิดการขาย Yamaha TMAX นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม TechMax นะครับ 560 แล้วนะครับ ก็คือเป็นโฉม ก่อนที่จะเป็น Minor Change นะครับ รถคันนี้ปี 2020 นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 20,000 กิโลนะครับ เป็นสี Tech Kamo นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นนะครับเพื่อ รหัส TMAX ไอ TechMax เนี่ยเป็นรหัสท็อปสุดในรุ่นอยู่แล้วนะครับ คันนี้รถออกศูนย์นะครับ มี book service ครบ แล้วก็คู่มือครบนะครับ แล้วคันนี้แต่งมาของแต่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ จะมีชิวหน้าเป็น Puig นะครับ ชิวหน้าสปอร์ต ชิวตัวนี้ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าได้นะครับผม แล้วก็จะมีสปอตไลท์นะครับ ซ่อนอยู่ที่ ซุ้มล้อด้านหน้าซ้ายขวาของขวัญ มอเตอร์ซาวนะครับผม แล้วก็จะมีจานดิสคู่หน้า Arashi นะครับ ขยายไซส์เป็น 320 มิลนะครับ แล้วก็จานดิสหลังแน่นอนนะครับ เปลี่ยนหน้าก็ต้องเปลี่ยนหลังด้วย จานดิสหลังก็เป็น Arashi เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์อีกนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ คือจริงๆแล้วใส่ชิวเตี้ยมันควรจะเป็นกระจก ไม่ใช่กระจกเดิมแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวอุดกระจกนี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ พื้นนะครับ พื้นเหยียบคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ของเดิมมันจะเป็นดำสีดำนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นของแต่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ท่อเสียนะครับ เป็น TERMINONI นะครับ เป็น Carbon นะครับ เป็นท่อ full นะครับ ตรงรุ่นจากโรงงานนะครับ เสียงโอเคเลยนะครับ มีครอบ ฝาครอบชุด CVT นะครับ อลูมิเนียมแต่ง แล้วก็ฝาปิดสวิงอาร์มนะครับ ไล่ไปถึงด้านในจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามีการดีดซุ้มล้อเป็น Carbon ติดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านซุ้มล้อที่อยู่ด้านในเนี่ยยังเป็นการหุ้ม Carbon ทั้งด้านในอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ยางเป็น Bagglass SC2 นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะครับ เพราะว่าเส้นกลางยางยังอยู่เลยนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ ท้ายสั้นนะครับ พับได้เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ2กค5211นะครับ นี่ปิดตรงนี้นะครับ มีท้ายสั้นมีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัดมาถึงด้านบนนะครับ จะมีมือจับเป็นตัว Carbon เหมือนกันทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางด้านบนเหนือไฟท้ายก็จะเป็น Carbon เช่นเดียวกัน นะครับ ตรงเอวตรงช่วงนี้ก็มีการหุ้ม Carbon ด้วยนะครับ นี่ถือว่าคันนี้ Carbon เยอะมากนะครับ ตัวชุดฝาสวิตช์กุญแจเปิดปิดน้ำมันนะครับ ฝาน้ำมัน ฝาปิดกอง ฝาเก๊ะด้านขวา ช่องปิดแบตเตอรี่ ตัวครอบคอนโซลด้านบนเป็น Carbon นะครับหุ้ม Carbon แท้ทั้งคัน มี นี่ครับ มีที่วางโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วย น่ารักจริง อย่างกับขับแก๊ปไม่รู้เป็นไรนะ เวลา ผมขี่รถคันไหนเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันมีไอ้ที่โทรศัพท์มือถือเนี่ย คนชอบถามว่าพี่ขับแก๊ปด้วยเหรอ <laughs> มันเป็นอะไรที่คนขับแก๊ปต้องติดกันนะครับมาถึงด้านหน้านะครับแน่นอนนะครับมี Carbon ตรงช่วงด้านหน้านี้อีก1ชิ้นนะครับบังโคลนหน้าเป็น Carbon นะครับเป็นตัวเต็มเลยนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับมีตัว ค้ำของตัวบังโคลนหน้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจานดิส Arashi ครับ ยางนี่ ยางสวยๆนะครับคันนี้แต่ เป็นแต่เดิมอยู่เนาะยังไม่ได้เป็นแต่แต่ง โอเค แล้วก็มาถึงด้านนี้มั่งนะครับ สวยคันนี้สวยนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาให้ไม่แพงคันนี้คุ้มฝาครอบเครื่องฝั่งชอบครอบชุดคลัตช์นะครับก็เป็นฝาครอบอลูมิเนียมแต่งนะครับตัวนี้ก็เป็น Carbon แต่งนะครับตัวปิดมอเตอร์ของตัวกระจก ขาตั้งคู่ นะครับผมมาถึงด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชุด Carbon นะครับตัว ครอบ สายพานด้านบนและด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวครอบพูเล่ด้านหลังนะครับอันนี้ต้องบอกว่า TMAX ทุกคันควรจะใส่นะเพราะของเดิมแม่งน่าเกลียดมากอ่ะมันเป็นขี้เกลือเป็นขี้กากง่ายๆเลยนะ อันเนี้ยคนขับ TMAX ควรจะปิดความ ไม่สวยงามนะครับปิดความไม่สวยงามมันนะครับโอเคมาในส่วนของ ปุ๊บ เบาะเดิมนะครับหนังเดิมมีตำหนินะครับมีตำหนิตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปร้านเบาะให้เขาดึงมาเย็บตรงช่วงนี้ให้นะครับมันดึงได้นะดึงมาแล้วก็จะมาเย็บช่วงนี้นะครับมันก็จะเห็นน้อยลงนะครับ อันนี้เราบอกให้ ชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ รถนะครับคู่มือการรับประกันอยู่ครบนะครับนี่ คู่มือการใช้งาน book service อยู่ครบนะครับนี่ ข้างในสะอาดนะครับน็อตเดิมๆ clean clean นะครับ สวยคันนี้สวยเครื่องมือติดรถครบยังไม่เคยใช้นะครับ รถคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมือเดียวหรือ2มือในเล่มนะเดี๋ยวผมไปดูเล่มที่ร้านให้อีกทีหนึ่งพอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 21,147 กิโลเท่านั้นนะครับ 21,147 กิโลนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า คันนี้แต่ก่อน เอ้าแต่ไม่ติด ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับพอดีรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ไปขับไปที่ร้านเช็คนะครับ แต่ผมว่าน่าจะ สายหลุดหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเอาไปล้างอยู่เอาไปล้างเสร็จแล้วก็เอามาจอด อันนี้เป็น parking brake ครับเบรกมือไฟ ABS จะติดทุกครั้งนะครับความเร็วเกิน8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไฟดับเองและแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเพราะฉะนั้นคุณได้ชิลไฟฟ้ามา นี่ ผมชอบนะรถที่มีชิลไฟฟ้าสำหรับมอเตอร์ไซค์ผมว่ามัน คือที่ชอบคือเวลาขี่ในเมืองเนี่ยเอาลง นะครับเพราะลมมันจะเข้ามาหาเราเราจะไม่ร้อนเวลาขี่ทางไกล นี่ปรับขึ้นเลยลมมันก็จะ ข้ามหัวเราไปทำให้เราไม่ร้อนนะครับนี่ เสียงท่อเสียนะครับ อาจจะ ต้องปิด traction control ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเร่งไม่ได้อันนี้มี heat grip นะครับปลอกมืออุ่นแล้วก็เบาะอุ่นนะครับยังคงใช้งานได้นะครับผม พอปิดมาเป็น off แล้ว คราวนี้ก็เร่งได้ละ คันนี้ชุดข้างเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรแล้วก็มีโหมด2ตัวก็คือตัว Touring Mode แล้วก็ตัว Sport Mode นั่นเองนะครับผมไฟหน้าเป็น Full LED นะครับมีพร้อม Daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเลี้ยวก็เป็น LED เป็น Full LED อยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับเป็นรูปตัว T นะครับเวลาเบรกตรงกลางจะติดมาไฟเลี้ยวเป็นแบบ signal เนี่ยนะเป็นแบบที่ว่าวิ่งด้วยไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวถือว่าสวยมากนะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้ไฟ2ป้ายมีเรียบร้อยนะครับผมไฟ2ป้ายมีเรียบร้อย แล้วก็ หายใจไม่ทันเหนื่อย <laughs> พูดมากแล้วเหนื่อยมีใส่น็อตเป็นบางจุดแล้วกันนะครับน็อตผมเห็นว่ามันมีน็อตแต่งบ้างนะครับ น็อตซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาใส่กันอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กน้อยก็อาจจะไม่ต้อง ไปพูดอะไรมากนะครับแต่คันนี้ผมบอกให้เลยว่าของแต่งเนี่ยเฉพาะค่าหุ้ม Carbon เนี่ยผมว่าหลายหมื่นแล้วนะท่อ Termi นี่ก็30,000ปลายแล้วนะ ของแต่งกระจุกกระจิกอีกชิวหน้าอะไรอีกเยอะแยะเนี่ย คันนี้ผมจัดไปเลยนะครับราคาดีแน่นอนนะครับ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนมี cruise control ด้วยนะนี่ตัวนี้ TechMax แน่นอนนะครับ TechMax มันต้องมี cruise control นะครับผมก็ใครสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับสวยๆมีปลอกหุ้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยที่ผมหาอยู่คืออะไรรู้ไหม เพื่อนๆว่าผมหาอะไรอยู่ ผมเห็นเขาติดสปอตไลท์มาแต่ผมหาสวิตช์ไม่เจอ <laughs> นี่สปอตไลท์เนี่ย ผมหาสวิตช์ไม่เจอซึ่งเขาไม่ได้ต่อกับไฟสูงเลยนะ เนี่ยเพราะว่าเราเปิดไฟสูงแล้ว นะ เนี่ยไฟสูงสปอตไลท์ก็ไม่ติด ไม่เป็นไรเพราะยังไงแล้วผมก็ต้องไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งซื้อเข้ามานะครับก็แค่ส่งเอาไปล้างแถวบ้านนี่แหละใกล้ๆล้างเสร็จก็ เอามาตั้งขายเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมขอดับเครื่องก่อนดีกว่า ขอชิลลงนะครับปิดไฟขอทางดับเครื่องโอเค จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็อยู่ที่เครดิตผู้เช่าซื้อนะครับแต่คร่าวๆก็จัดได้ตั้งแต่ 350,000 จนถึง 400,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะราคาคันนี้429เท่านั้นเองถือว่าถูกมากนะกับของแต่งแล้วก็สภาพรุ่นนี้ผมมี2คันนะอีกคันหนึ่งผมตั้งขายแพงกว่านะอีกคันหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอีกคันหนึ่งของแต่งเนี่ยน้อยกว่านี้นะ น้อยกว่านี้แต่ว่า ขายแพงกว่านี้ <laughs> บางคนสงสัยว่าทำไมมันขายแพงกว่าคันนั้นขาย459นะแพงกว่านี้ 30,000 บาทเลยนะของแต่งน้อยกว่านะเพราะคันนั้นน่ะไม่มีแค่ ท่อคาร์บอนิกกันดีดมี Carbon นิดหน่อย Carbon ไม่เยอะเท่าคันนี้นะครับชิวก็ไม่ได้เป็นชิวแต่งนะครับท้ายสั้นก็เป็นท้ายสั้นเดิมเนี่ยผมยังขาย459นะคันนี้สำหรับคันนี้เนี่ย429เนี่ย ถูกครับไม่แพงกับของแต่งนะครับก็ถ้าสนใจไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ผมโดยตรงเลยนะครับ 0834414111 นะครับผมก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็รถก็อาจจะเงียบๆไปหน่อยเพราะคนไม่ค่อยขับมอเตอร์ไซค์เนาะใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ